ถ้านะฮะตอนนี้สมการทางการเมืองที่มันเกิดขึ้นต้องการ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เสียงเพื่อจะเป็นนายกแล้วก็เป็นรัฐบาล พรรคส้มในฐานะที่เป็นตัวแปรสำคัญมากๆจะเลือกแนวทางไหนอย่างไรพี่ฉัตร
ครับ ครับ คือ มันก็เหมือนสามก๊กนะตอนนี้
ครับสามก๊กชัดเจน
นะว่า ใครจะเป็นผู้ช่วงชิง
ครับ
การนำในการฝ่าวิกฤต ซึ่งตรงนี้สำคัญนะ
ครับ
เราจะเห็นว่าพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
ได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นพระเอก
ในครั้งนี้
ที่จะช่วยที่จะตัดสินว่า ใครจะได้เป็นนายก
ครับ
เพื่อ อยู่ สามสี่ เดือนเพื่อไปยุบสภา
ใช่ครับ
แต่การเมืองแบบนี้มันไม่ง่ายนะเพราะว่า
ครับ
ว่ามีการยื่นเงื่อนไขที่ กระอักกระอ่วนกันอยู่พอสมควร
ใช่
นะ
ครับ
หลายประเด็น คือลำพังถ้าบอกว่าให้อยู่สี่เดือนแล้วไปยุบสภา
ครับ
แบบนี้มันง่าย
ครับ
นะก็ก็แข่งกันง่ายและจบเร็ว
อืม
แต่พอ มันมีเรื่อง การตั้งสสรการทำประชามติอะไรเข้ามาด้วยเนี่ย
ครับ
ผมเกรงว่าสี่เดือนมันจะไม่พอ
อืมครับ
คือมัน สามารถที่จะลากยาวไปได้
ครับ อ่า
ก็
ถ้าอย่างนั้นผมถามต่อถ้าเป็นพรรคส้มเขาจะมีเกณฑ์อะไรล่ะที่เขาจะพอเชื่อมั่นว่า
ครับ
เอ็ม โอ ยู หรือว่าข้อเงื่อนไขที่เขาเสนอไปเนี่ยและที่ทางสองพรรคเนี่ยตอบรับแล้ว
ครับ
มันจะทำนำไปสู่การปฏิบัติจริงเขาจะใช้เกณฑ์อะไรถ้าเกิดเป็นพี่มองในมุมมองการวิเคราะห์อะฮะ
ก็การเมืองมันอยู่ที่ความเชื่อใจระหว่างกันนะถึงเซ็นไปมันก็ฉีกเราก็เห็นแล้วว่า
ครับ อ่า
ก็มีการฉีกมาหลายๆรอบนะ
ครับ
พรรคประชาชนเองเนี่ยคือการวางการวางตัวของพรรคประชาชนเนี่ย มันไม่ได้ ง่ายที่คนมองว่าเป็นพระเอกนะก็คือ
ครับ
ทั้งสามฝ่ายเนี่ยกระอักกระอ่วนพอๆกัน
อืม
นะอ่า อนุทินเนี่ยอาจจะมีแต้มต่อนิดหน่อย
ครับ
นะ แต่เพื่อไทยเนี่ยอาจจะ ความยากลำบากในการเดินเกมจะยากกว่าเพื่อนนะ
อืมครับ
ตรงกลางก็พรรคประชาชนว่าคุณจะ ไปโหวตให้ใครนะ
อืม
เพียงแต่ว่า <coughs> เมื่อมันใกล้เลือกตั้งทุกคนรู้แล้วว่าใกล้เลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยการเดินเกมเนี่ยมันต้องรอบคอบพอสมควรเพราะมันมันจะเกี่ยวกับ
ครับ
ความนิยมของพรรคด้วย
อืมครับ
นะ ถามว่าพรรคประชาชนเล่นตัวมากได้ไหมมันก็ไม่ได้
อืมครับ
นะ คุณต้องชัดเจนด้วยไม่ใช่ว่า ปล่อยให้ให้สังคมเนี่ยมานั่งทายใจกันว่าคุณจะเลือกใคร
ครับ
นะไปเรื่อยๆหลายๆวันเข้า
ครับ
คะแนนนิยมคนมันก็มันก็ตกอยู่เหมือนกัน
ครับคือเขา
นะกลายเป็นว่า คนที่ เป็นผู้นำในการฝ่าวิกฤตจริงๆเนี่ย
ครับ
กลับกลายเป็นไม่ใช่พรรคประชาชน
อืม
จะกลายเป็นพรรคอื่นไปเสีย
อ่าครับ
นะไอ้ตรงเนี้ย ผมมองว่า พรรคประชาชนบางทีอาจจะมองยังมองไม่ออกว่าสุดท้าย
อืม
ตัวเองอาจจะตกรถไฟ
ครับ
นะเพราะการเมืองแบบนี้เนี่ยมัน
ครับ
มัน มันพร้อมที่จะเสี่ยง
ครับ
ทั้ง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 เพื่อไทยและก็ภูมิใจไทย
อืมครับ
เพราะวัดตามเสียงสสกันตอนนี้เนี่ยมันก็ยัง
ไม่ได้ห่างกันมากถ้าถ้าตัดพรรคประชาชนออก
มันก้ำ ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งไอ้ที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
อืม
นะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เพื่อไทยหรือภูมิใจไทยพร้อมเสี่ยงก็คือ
ครับ
ให้โหวตนายกเลยโดยที่ว่าไม่สนใจพรรคประชาชน แบบนี้พรรคประชาชนก็ลำบากเหมือนกัน
ครับ
กลายว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้คนกำหนดเกม
อืมทำได้เหรอฮะ
ก็ก็ได้
ตกลงกันเอง
ก็ก็ก็ ก็อยู่ที่ว่า คุณจะดึงไปไปไปเป็นสัปดาห์หรือเปล่าซึ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันมันต้องทำให้เร็วที่สุด
อืม ครับ
นะคือการดึงเกมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันมันมันยิ่งบั่นทอนศรัทธาทางการเมือง
ครับ ครับ
นะ อ่าพรรคประชาชนเนี่ยควรจะชัดเจนตั้งแต่วันนี้ด้วยซ้ำไปนะ
ครับ ครับ
ว่าคุณจะจะเลือกใครเป็นนายก
อ่าคือตอนนี้ดูเกมพรรคของพรรคประชาชนเองพี่ฉัตรท่านผู้ชมวันนี้เขามีประชุมกันแต่รู้สึกได้ว่าเขาเนี่ยไม่มีข้อสรุปที่จะบอกต่อสังคมว่าเขาตัดสินใจเคาะเลือกใครอย่างไรการที่ทิ้งช่วงแบบนี้ถึงรอวันใกล้ๆเลือกนายกซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าทางรัฐสภาบอกว่าอาจจะเป็นวันที่สี่หรือวันที่ห้า
ครับ อ่า อ่า
ถ้าเกิดลากไปอย่างเงี้ยคนเสียคือพรรคประชาชนใช่ไหมฮะ
ก็ ถ้ายังระยะใกล้ๆยังไม่เท่าไหร่แต่จะลากไปเลยวันที่สิบอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยโดยที่ว่า
ครับ
ประชาชนไม่ยอมชัดเจนสักทีว่าคุณจะเลือกใครอย่างนั้นน่าเสียหาย
อืม ครับครับ
นะเพราะมันกระทบหลายอย่างนะกลายเป็นว่าการเดินเกมการเมืองของคุณเนี่ยไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนจริงแต่ทำเพื่อพรรค
อืม อ่า
ว่าตอนนี้ แต่ละฝ่ายเนี่ย คือพรรคประชาชนเนี่ยมอง เงื่อนไขของตัวเองเนี่ย
ครับ
เป็นสำคัญที่จะเข้าไปว่าจะโหวตใครแต่อย่าลืมนะว่า
อืม ครับ
มันไม่ใช่ประชาชนทุกคนที่มาเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ
อืม
ประชาชนต้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้ายังถือไอ้ไอ้เงื่อนไขตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผมมองว่าแล้วคุณไม่ยอมเนี่ย
ครับ อืม
มันตีกลับได้
ครับ
นะ
คือสองพรรค
จำไว้เลยนะว่า
ครับ
มันไม่ใช่ประชาชนทุกคนที่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
นะ
ครับ ดังดังนั้นถ้าเกิดช้าตีกลับแน่นอนกระแสพรรคจะยิ่งมีปัญหา
ครับ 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 คือจริงๆอ่ะผม ผมคิดว่าถ้าจะฝ่าวิกฤตกันจริงๆตอนนี้เนี่ยไม่ควรไปตั้งเงื่อนไขอะไรเลย
ครับ อืม
นะเงื่อนไขเดียว
ครับ
ที่ต้องจบให้ได้
ครับ
ก็คือว่า คุณทำแบบรัฐบาลอนันต์สอง
ทำยังไงฮะ
ก็ คุณแถลงนโยบาย
ครับ
ขึ้นมาแถลงนโยบายเลยว่าเพื่อ รัฐบาลนี้เนี่ย ตั้งขึ้นมาเพื่ออ่าคืนอำนาจประชาชนโดยเร็ว
ครับ
นะก็คือว่าให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่โดยเร็วกี่เดือนก็ว่าไป
อืม อันนั้นหมายถึงต้องเป็นรัฐบาลชุดใหม่
นะหมายถึงว่าอ่าใช่
แล้วก็แถลงต่อนโยบายต่อสภาแบบนี้ไปเลย
อ่าใช่ก็คือว่าอย่างอ่ะสมมติว่า อ่าคุณชัยเกษมขึ้นมาคุณต้องชัดเจนเลยว่า
ครับ
สี่เดือนสามเดือน
อืม
เรื่องอนุทินขึ้นมาสี่เดือนสามเดือนจบ
ครับ ครับ
แบบนี้มันไปเร็วกว่าไปง่ายกว่า
ครับ
นะแล้วก็ มันก็จะไม่ทิ้งความเสียหายไว้ข้างหลัง
ครับ
สำหรับทุกพรรค
ครับ
นะ
ครับ
โดยเฉพาะพรรคประชาชนถ้าคุณยังยืนกรานว่า พรรค ภูมิใจไทยหรือพรรคเพื่อไทยไม่รับข้อเสนอคุณเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
เรื่องตั้งสสรเนี่ย
อืม
มันก็มันก็สุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่ประชาชนทุกคนที่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะฉะนั้นเนี่ยการเอาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ในการต่อรองว่าจะโหวตให้ใครเป็นนายกเนี่ย
อาจจะโดนลับหลังได้ถูกไหมฮะ
สำหรับพรรคประชาชน มีสุ่มความสุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกัน
อืม
นะ